เป็นคนที่แพ้ง่ายสิวขึ้นไม่หายสักทีเป็นเรื้อรัง สวัสดีค่ะลุลานะคะ วันนี้ลุลาก็อยู่ที่ The Touch Clinic สาขาเดอะพอมานาดนะคะ วันนี้ลุลาก็มาทำโปรแกรม UPL Laser หน้านะคะ ปกติลุลาก็เป็นคนที่แพ้ง่ายอยู่แล้วค่ะ แล้วยิ่งไปแต่งหน้าเข้ากองเพราะเป็นนักแสดงทำให้เกิดสิวขึ้นอีกค่ะ มันก็ไม่หายสักทีอะค่ะ มันทำให้เกิดเป็นเรื้อรัง ก็คือเครียดมากไป search ดูพวกรีวิว พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาบอกว่าดีไปรักษาแล้วหาย ไม่เลี้ยงไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากลองมาที่นี่ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าดูชุ่มชื้นขึ้นค่ะ แล้วก็เนียนใสมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ รอยสิวดูจางลงชอบมากค่ะ ตอนที่ลงเจลค่ะ รู้สึกเย็นๆหน้า แล้วตอนที่เลเซอร์ก็รู้สึกอุ่นๆค่ะ ไม่แสบไม่ร้อน ค่ะ ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องสิว ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ลุลาแนะนำให้มาเดอะทัชคลินิกทุกสาขาได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะเขามีโปรแกรมทำอีกมากมายค่ะ มีทรีทเมนต์อีกมากมายให้เราได้เลือกค่ะ แนะนำค่ะว่าที่เนี่ยปังมาก คือทำเสร็จแล้วหน้าสวยใสเลยค่ะ